สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาสาธิต สาธิตปลูกผักกะแยง พ่อใหญ่เคยปลูกแล้วนำงานหน้ายามแล้งกินบ่ได้เด้อ มันแห้งแล้วมันก็ตาย เฮ็ดแบบง่ายๆนี่แนวทาง นี่ถังหรือกะละมัง หรือสิเฮ็ดแบบ เฮ็ดคือเลี้ยงปลาเนี่ยเอาท่อพลาสอันเอาพลาสติกเฮ็ดสี่เหลี่ยมกว้างประมาณ เมตรหนึ่งยาวสามเมตรก็ได้ แล้วก็มัดไม้ใส่ เฮ็ดเฮ็ดให้เป็นร่างสิเฮาสิได้วางของใส่จังซี่นะเห็นบ่ นี่เฮาสิวางสิแต่ว่าอย่าลืมเจาะตัวนี้ใส่เด้อ ตัวนี้ก็เจาะ เจาะ เป็นหยังคือเฮ็ดไม้เสียบใส่เพราะยังเฮ็ดแบบง่ายๆแต่ว่าเฮ็ดแบบให้เป็นแนวทาง สามารถเฮ็ดได้ ได้เฮ็ดได้เงินพร้อมเลยนี่ขายได้พร้อมเลย ขายได้เงินพร้อมเลย เห็นบ่นี่ เฮาก็ยัดลงนี่เลยนี่ เห็นบ่ ยัดลงนี่ มันยากเฮาก็ตัดไปขาย เหลือไปถ้ากินได้เบิดนี่ อยู่ได้เบิดปี มันยากเฮาก็ตัดออก เอามาแกงแกงนี่เอาไว้ใกล้ๆเฮือนเจ้าของเด้อ อย่าไว้ไกลคนเฮาซุมื้อนี่มันคนค้าน ค้านอีหลีพุ่นล่ะพ่อใหญ่ก็ค้านคือกันบ่ว่าแต่ผู้อื่นผู้ใดก็สร้างถ้าบอกไปเก็บอยู่ทงไร่ทงนาบ้า เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเวลาเฮ็ดบ่จัง บอกหมู่โลดเด้ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดใกล้ๆมองขี้ฟอกขี้ไฟหรือว่า มองเลาะมองเขานี่ในครัวในหยังนี่เอานี่เอาเสียบไว้จังซี่เด้อนี่นี่ ยัดลงไป กะว่ามันหลายละบาดเนี่ยเฮาแยกออกมาก็ได้เด้แยกออกมาสิเฮ็ดได้หลายแยกออกไป แบบเขาปลูกเขาปลูกนั่นละพยายามเบิ่ง เห็นบ่ ยัดลงไปไว้นี่ ถ้ามันหลายจะแถบาน สามารถได้เงินพร้อมได้ ยามแล้งผักกะแยงบ่มี ผู้ได้ปลูกเท่านั้นแหละจังสิได้ขาย เฮ็ดไว้ ยัดลงหูไว้นี่ นี่ พ่อใหญ่เฮ็ดแนวนี้ง่ายๆ เฮ็ดไปเลยเฮ็ดเบิ่งเด้อ ค้านก็อย่าค้านคัก ลางเทื่อเฮาบ่มีเงินพอบาทไปซื้อเขาก็เทื่อละห้าบาทสิบบาทอยู่เด้ ขอคนบ่ได้โดนเด้ เขาบ่ให้ขอ ยุคนี้มันยุคซื้อ ขอแต่หมู่แท้บัดสิว่า เงินดิจิตอลเงินหมื่นจะเอาไปเบิดแล้วบ่คือบ่ซื้อข่อยแน่ข่อยใส่น้ำแน่ไปหยังเพิ่นสิว่า <laughs> เด้อ <laughs> อย่าไปขอกันเด้อผักกะแยงซื่อๆนี่ ไปฟ้อหรือว่าเฮาบ่ได้ไปทุ่งไร่ทุ่งนาไปซื้อในไปซื้อในตลาด อ่าในตลาด หาก็มาไว้ถ้าปลูกเป็นตัดมากก็บ่ตายดอกเพิ่นนี่ บ่ตายง่ายปานนั้นผักกะแยงบ่ตาย บ่แนวสิตายเร็วเพิ่นนี่ยืน แต่ว่าอย่าไปปลูกเด้ถ้าไปปลูกนี่ตาย ไปปลูกมันตายเพราะว่า จะเป็นจังไดแต่ว่าพ่อใหญ่เอาไว้นำมื้อนี้นั่นบ่เอาใส่กะละมังหยังไว้นั่น โอ้ยเป็นเดือนก็บ่นังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ แนวนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเด้อ แม่นบ่ใส่ปุ๋ยก็ได้อยู่ เห็นบ่นี่ล่ะ ถังนี่ให้มีน้ำก็ว่าน้ำสิเบิด เฮาก็ใส่ไว้ ให้มันจุๆไว้ แม่นขาดมันก็บ่ตายดอกเป็นหยังคือบ่ตายเพราะว่ามีมีไอน้ำอยู่ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ครับสวัสดีครับ